สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า 1994 นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ เป็นลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ ใส่ในรถ navara NP 300 นะครับ โฉมนี้นะครับ ก็คือเป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ของใน navara NP 300 นะครับ ก็คือ สั่งมา 600 กว่าบาทนะครับ ใส่ ซ้ายขวานะครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวลูกหมากกันโคลงนะครับ ข้างหน้า part ตรงนะครับ นี่นะครับของแท้นะครับ part 54618-4JA0A นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างขวานะ เพราะว่ามัน คนละ part กันนะครับ อีกอันหนึ่ง54668-4JA0A นะครับ ก็คือคงจะต้องเทียบกับข้างรถนะครับ ว่าอันไหนข้างซ้ายข้างขวานะครับ ก็คืออันนี้เอามารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวแกะ ให้ดูข้างในอีกทีนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ของใหม่นะครับ เหมือน จะให้ดูว่าเหมือนของที่รถไหม ระหว่างของใหม่กับของที่รถนะครับ นี่นะครับ สีใกล้เคียงกันนะครับ ทุกอย่าง เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้แถมน็อตตัวผู้มาให้เนาะก็คือ ก็คงจะต้องถอดจากของ รถนะครับ เอามาใส่เอานะครับ โดยรวมกับราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเป็นของแท้เนาะ ก็อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ ราคาวัน บินมี500กว่าบาท600นะครับแล้วแต่ร้านเนาะก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาติดตั้งให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับจากต้นคลิปนะครับก็คือเรื่อง ข้างไหนข้างซ้ายข้างขวานะครับ ก็คือมันจะมีตรง part นะครับข้างบนนะครับนี่ครับคือ L S นะครับ L ก็คือข้างซ้ายนะครับ ส่วน R นี่คือข้างขวานะครับ ก็คือการดูเนาะว่า part ไหนคือให้ดู part ก่อน อันนี้เป็นซ้ายนะครับ R เอ้ย54668-4JA0A นะครับ เป็นข้างซ้ายนะครับ ส่วน 54618-4JA0A คือข้างขวานะครับ เผื่อใครแบบ อยากได้เบอร์ part แล้วก็ไปสั่งตามศูนย์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ